When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ข้อขวามือโน้นเขาให้พิสูจน์นะครับให้พิสูจน์ว่า cos A คูณ cos 60 ลบ A อ๋อเซตามุมมันเปลี่ยนแปลงได้ลูก cos เซตาคูณ cos 60 ลบเซตาคูณ cos 60 บวกเซตาเท่ากับ cos 3 เซตาส่วน4ก็คือพยายามจะใช้หลักการที่อาศัยว่า cos คูณกันนะครับก็ดึงเอา ใส่2แล้วก็2ไว้ เอามุมมากไว้หน้า ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำอะไรเลยเพียงแต่ทำไมลูกก็จัด ระบบมันขึ้นใหม่ เป็น เอา2มาช่วยนะ แล้วก็มุมมากไว้หน้า นะ ต่อไปเราก็เริ่มด้วย cos เซตาส่วน2 2 cos cos ก็กลายเป็น cos sum cos sum ก็มุมมาบวกกัน ก็ได้120บวก cos diff ก็มุมมาลบกันก็ได้2เซตา นะครับ cos sum บวก cos diff ก็60บวก60ได้120 diff ก็คือ60กับ60หายไป แล้วก็ตัว ลบเซตาก็เป็นลบลบก็กลายเป็นบวก เสร็จแล้วเราก็แทนค่าสิ่งที่เรารู้เข้าไปก่อน cos เซตาส่วน2นะครับ อันนี้ก็ลบ เศษ1 2บวกด้วย cos 2เซตา แล้วก็เอา cos เซตาคูณเข้าไปเที่ยวหนึ่งก็กลายเป็นลบ cos เซตาส่วน4แล้วก็บวกด้วย cos 2เซตา cos เซตาส่วน2ถึงตรงนี้แล้วหนูก็จะต้องแปลงต่ออีกเที่ยวหนึ่งนะครับแปลงต่ออีกเที่ยวหนึ่ง แปลงต่อไปก็โดยการทำไมครับก็เปลี่ยนจากผลคูณ ให้เป็นผลบวก นะครับก็เติมเลข2เข้าไป ก็ลบคอสเซตาส่วน4บวกด้วยอันนี้ก็ส่วน4เหมือนกัน แต่จะเป็นคอสซัม ก็คือคอส3เซตา บวกด้วย cos diff ก็คือ cos เซตาเดียว เห็นไหมโชคดีแล้วเนี่ย ลบ cos เซตาส่วน4กับบวก cos เซตาส่วน4จะหมดไปก็จะเหลือแค่ cos 3เซตาส่วน4ซึ่งก็จะเท่าขวามือของเรานั่นเอง เห็นไหมนักเรียนฝึกทำโจทย์บ่อยๆเนี่ยมันชักคล่องนะคล่องก็คือ เห็นโจทย์ก็หายที่จะทำ แต่ถ้าเรียนไม่ได้ทำด้วยตัวเองนะ นักเรียนก็ มันดูว่ามันจะยากแต่มันจริงๆแล้วมันก็ไม่ยากอะไร ก็แทนค่าในสูตร นะ ตกแต่งให้มันเข้ากับแบบ ฟอร์มที่เรารู้นะ cos 68คูณ cos 78บวก cos 22คูณ cos 12แล้วลบด้วย cos 10มีค่าเท่าไหร่ ส่วนมากเราก็ใช้หลักเกณฑ์เดียวกันก็คือเปลี่ยนจากคูณกันให้เป็นบวกซะให้ได้ ก็เท่ากับ ตัวนี้ cos 68 cos 78เอามุมมากไว้หน้าเลยก็เป็น cos 78 cos 68แล้วก็เอา2หารเหมือนเดิม อันนี้มุมมากอยู่แล้วก็เป็น2 cos 22 cos 12แล้วส่วนด้วย2เนี่ย ลบด้วย cos 10 2 cos cos ก็สูตรแล้ว2 cos cos คือ cos sum บวก cos diff cos sum ก็คือเอา78บวกกับ68ได้ เท่าไหร่ครับ144ใช่ไหมลูก146บวกด้วย cos diff cos diff ก็คือมุมลบกันก็จะเหลือ10ส่วน2ยังอยู่นะครับส่วน2ยังอยู่ อันนี้เหมือนกันครับก็กลายเป็น2ก็เป็น cos sum ก็ cos 34บวกด้วย cos diff ก็คือ cos 10ส่วน2เหมือนกันนะครับส่วน2แล้วก็ลบด้วย cos 10ไอ้ cos 10ส่วน2เนี่ยอันนี้ก็มี cos 10ส่วน2ก็จะรวมเป็น1ไป เฮ้ยรวมกันเป็น0นะ รวมเป็น0 cos 10ส่วน2 cos 10ส่วน2ก็เป็น cos 10เฉยๆ แล้วลบด้วย cos 10ก็จะเป็น0ไป มันก็เหลือหน่อๆว่าอะไรครับ cos 68 cos 78บวก cos 22 cos 12ลบ cos 10เนี่ยนะ เราสามารถที่จะ เปลี่ยนจากผลคูณ ให้เป็นผลบวกหรือผลต่างได้ แต่การจะเปลี่ยนต้องอาศัยเลข2มาช่วยนะครับครูก็เติมเลข2เข้าไป2เติมตรงนี้2เติมตรงนี้ อันนี้ก็2เติมนี้2เติมตรงนี้แล้วก็ใช้สูตร2 cos cos ก็กลายเป็น cos sum นะ บวก cos diff ไอ้ cos sum เนี่ยมันก็กลายเป็น cos 46 cos diff ก็เหลือ cos 10เนี่ย cos sum ก็กลายเป็น cos 34 cos diff ก็เหลือ cos 10เห็นว่า cos 10ส่วน2กับ cos 10ส่วน2เนี่ย รวมกันเป็น1นะครับรวมกันเป็น cos 10พอดี เพราะฉะนั้น cos 10พอดีเนี่ย ก็จะลบกับ cos 10ก็หมดไป เพราะที่เหลือตรงนี้ก็กลายเป็น cos 146บวกกับ cos 34ส่วน2นักเรียนไม่ได้กังวลเรื่องค่าของมันนักเรียนก็ทำต่อว่าจาก cos บวกกันเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นผลคูณได้ หรือถ้าใครมองเห็นสภาพของมันได้ง่ายๆก็ว่าจริงๆแล้ว cos 146เนี่ยนะจริงๆแล้วก็คืออะไรครับ cos 146ก็คือ cos 34นั่นเองแต่ติดลบ ลบ cos 34เจอ cos 34ก็กลายเป็น0ก็ได้0ส่วน2คำตอบก็คือ0 หรือถ้าใครมองไม่ออกก็จะใช้ผลบวกต่อก็ได้อ่ะถ้าใช้ผลบวกต่อ ก็ sum of two cos ก็เป็น2 cos half sum ก็คือ cos half sum ก็เป็น100 180เอาเครื่องเดียว cos 90 cos half diff ตรงนี้ทำผิดก็ไม่เป็นไรเพราะ cos 90เป็น0ให้ลูก แต่เขียนให้ถูกก็ดีกว่า2 cos half sum cos half diff ก็146ลบ34ก็จะเหลือ100เท่าไหร่ครับ112ไหม112ไม่รู้ค่าแต่ cos 90รู้ว่าเป็น0คำตอบก็คือ0เหมือนกัน เรียนทำแล้วนักเรียนสังเกตว่าถ้ามุมบวก180เนี่ย ค่าไซน์ค่า cos เนี่ยมันจะตรงข้ามกัน